สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ มาพอกับผมครับเสกนำโชคคือเก่าครับ มาพอกันเมื่อนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายนครับ สองพันยี่สิบสาม ครับพี่น้อง ไกลเข้ามาทุกที เมื่อนี้ก็ มี อีกคลิปหนึ่งครับ หวยของแม่ขาวครับ ได้มาแล้วครับงวดนี้ครับ เพิ่นให้มาทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับพี่น้อง ผมก็ จะเอามานำเสนอให้พี่น้องเป็นแนวทาง ให้เบิ่งเป็นแนวทางสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในงวดวันที่สิบหกนี้ ที่จะถึงนี้ครับ สามตัวและสองตัว เพิ่นให้มาสดๆร้อนๆครับ ก็ ฝากท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามครับ กดไลค์ เพื่อที่จะ เปิดการมองเห็นให้ทางช่องครับเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปสองมือนี่ โดนปิดกั้นนะครับพี่น้อง โพสต์คลิปลงไปนี่ก็จะบ่ค่อยมีคนเห็นปานใดครับ ส่วนน้อยเลยครับที่เห็น ถ้าท่านผู้ชมกดไลค์แล้วก็ กด คอมเมนต์นะครับ แสดงความคิดเห็นนะเสีย ช่องก็จะบ่โดนปิดกั้นครับ ทุกคน หลายๆคนก็จะมองเห็นช่องครับเขาช่องเนี่ยก็จะกระจายไป ให้มีหลายคนที่ได้เห็นครับ ผมถึงบอกว่าให้พี่ให้น้องที่เขามารับชมครับกดไลค์ครับฝากกดไลค์เนี่ยครับ เพื่อจะได้เปิดการมองเห็น ช่องทาง YouTube จะบ่ได้ปิดกั้นช่องของผมนะครับเสกนำโชคครับ ผู้ใดบ่ทันกดติดตามก็ฝากนำนะครับ เป็นกำลังใจครับ มาเบิ่งคลิปนี้ครับ หวยแม่ขาวเพิ่นให้มาสามตัวและสองตัว เอาไปเบิ่งกันเลยครับว่าเพิ่นให้หยังมาเนี่ยครับ ไปครับ มา สามตัวของเพิ่นเนี่ยจะเป็น สาม ห้าหกนะครับ สามห้าหก สองตัวก็จะเป็นห้าศูนย์นะครับพี่น้อง สามห้าหกกับห้าศูนย์ พี่น้องเห็นแล้วก็ มี ไผมักไผชอบบ่ครับ ผมก็พยายามแล้วครับที่จะ มองไหนที่เพิ่นว่า แม่นๆถูกหวยบ่อยๆ จะเอามานำเสนอให้ครับถ้าสายใดที่บ่เข้าก็สองงวดผมก็จะ หยุดเอาลงก่อนครับแล้วก็เอาสายอื่นมาลงแทนครับ สายแม่ขาวเนี่ยผมน่าจะเอาลงเป็นงวดที่สองครับ ทางงวดนี้บ่เข้า งวดหน้าผมก็บ่บ่ลงครับ ให้พี่น้องลองเบิ่งครับว่าจะมีคนมักคนชอบนำบ่ สามตัวมันก็สามห้าหกแล้วก็ สองตัวก็เป็นห้าศูนย์นะครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่า ทุกคนก็บ่มีไผจะถูกหวยพร้อมกันหมดหรอกครับบางคนเห็น บางคลิปที่ผมลงไปก็อาจจะบ่มักก็ได้แล้วก็บ่ซื้อ บางคนก็อาจจะมักก็ซื้อกับผู้นั้นถูก มันก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง บ่มีไผว่าจะมักจะชอบคือกันหมดครับ ผมเองผมก็อยากให้พี่น้องถูกหวยแล้วครับ อยากให้ทุกคนที่เขามารับชมถูกหวยทุกคนนะครับ ผมเองก็บ่รู้คือกันว่ามันจะออกตัวใด เอามานำเสนอให้พี่น้องก็เพื่อเป็นแนวทางครับ เอามาให้พี่น้องเป็นแนวทางเพื่อจะได้ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันครับไผก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งคือกันหมดทุกคนครับ แต่มันก็เป็นไปบ่ได้เด้ล่ะ ผู้ใดมีดวงมีบุญมีวาสนาครับ ผู้นั้นถึงจะถูกหวยว่าซั่น แต่สองตัวนี่ก็ถูกยากกว่าแห้งแล้วว่าซั่น เอาครับลองเบิ่งครับไผมักก็ตามไผบ่มักก็รอสายอื่นครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กด ติดตาม คอมเมนต์มาคุยกันครับทักทายกันได้ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนั่นแหละครับว่าไผรับชมอยู่ไส มาทักทายกันได้ครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์ครับถ้าพิมพ์เข้ามา ครับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ